กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาหลิ้นนาใต้ก่อนมื้อนี้ ผู้เจ้าลาวบ่อยู่นาซะ สิได้หาลักกินแตงโมลาวเบิดกะ ไฮ่นี่มันหน่วยหลายเด้เฮ้ย ฮะ สบายดีเด้อพ่อวง
สบายดี
<laughs> ป้อ เฮ้ย หน่วยนี่นะยาวแท้เนาะ โอ้ ทงสิแซ่บอีหลี กอกๆ อยู่ ยังบ่ทันสุก แม่เมือบ้านยังบ่มาบ่เนาะ อยู่นาลุงจิม เออ อะ เออ เพิ่นไปขนหมากโมมาพี้ ใส่ตำหมากถั่วติ น้ำหมากเผ็ดแล้วก็
ถั่วตำ
อ๋อ หมากตาลก็จิพอกินได้เด้นี่ เดี๋ยวสิซูมให้เอฟซีบ่ อ้าว มืดเลย มืดแท้ หลังจากมาแต่งานดอง มาหลิ้นนาใต้อีกก่อน หม่องนี้ให้หน่อย ซูม ใช่หมากตาล เออ เห็นเห็นอยู่นะยัง อ๋อ เออ น่ะ เป็นพั่ว เป็นพั่วอยู่ เออ แม่นอยู่ ใบมันบังทีนี้เนาะ โอ้ หลายแซงเติบ ห้าแซง หาแซง หลายต้นได้บ่ ทางนั้นก็สี่ต้น ต้นมะม่วงใหญ่ๆ นั่นก็แม่น หมากตาลลาว หมากตาลหน่วยใหญ่ๆ หมากตาลอัน บ้านเราเอิ้นหมากตาลคุ้ย ว่าหน่วยสีดำๆ กินในมันใหญ่ค่ะ จะหมากตาลนี่ คำว่ามีคนขึ้นได้ จักว่ามันพอขึ้นได้เพียงเนาะ FC ข้ามมาแต่ฝั่งไทยเด้อ มาขึ้นหมากตาลกิน <laughs> หลายต้นได้ ต้นนั้นก็มีนะ ต้นนั้นก็ประมาณสามสี่เครือ เพิ่นฮ้องเครือบ่เฮ้ย
แซง
ฮ้องแซงหนึ่ง แซงหนึ่งก็มีอยู่ประมาณ 20-30 หน่วยเนาะ ฮอดได้นะ ดกจ้ะ
หมากบ่ใหญ่เนาะ
หมากซำนี้นี่ 5,000 ได้บ่
บ่ได้แล้ว
<laughs> มันน้อยเนาะ คันซำหน่วยยาวอันกี้นี่นี่ ได้อยู่ว่า 10 หรือ 15,000 ค่าปุ๋ยก็สิจุบอยู่ให้เพิ่นอยู่บ่นี่
ได้
5,000 นะ บ่ได้นะ ว่าขายนี่แหละ เห็นบ่น้ำเสียงป้าจิ๋มมื้อนั้นน่ะ หน่วยห้าซำนั้นนะ เออ หน่วย 5,000 อันน้อยๆ นี่หน่วยละพัน เห็นเมียอีตาอันนั่นขายตลาดนัด ซำนี้แหละ นี่ ซำนี้แหละ 1,000 1,000 กีบเนาะ ทันได้กู้
สุขาเครือ
บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มลม ครึ้มลมสีหนาวๆ หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเทลงมาอย่างแฮงเลย เดี๋ยวนี้ก็ยังครึ้มคือฝนสิตกอยู่ แต่ยังบ่ตก เจ้าฮู้เมือบ่ฝนตกคืนนี้เฮ้ บ่ฮู้เมือ จ้าตะ โพดว่านอน หน่วยตัวหน้าเจ้ายาวคักแท้ 15 เออ ทำมาซื้อหน้าประจิมนะ เอาหมากโมพันธุ์นี่แซ่บเนาะเฮ้ย สีดำ มันอยากหวานๆ เนื้อมันแน่น แต่ของลาวนี่มันคักเลย มันแบบลาวบ่ได้ฉีดยาหลาย ก็ลาวสิบ่ได้ฉีดยาหลาย เป็นหยังลาวก็สิบ่มีงบซื้อหลายปานใดเนาะ ลาวปลูกแบบธรรมชาติหลายกว่า โอ้ หน่วยนี่ใหญ่ดิเฮ้ เพิ่นนี่ก็สิหน่วยนี่นี่ยังใหญ่กว่าหมู่ เทิงๆ พุ้นบ่
ใหญ่อยู่
มาเลาะสวนหมากโมลาวทุกคนเด้อ ผู้เจ้าลาวบ่อยู่ซ้ำ ลักปิดเมือกินบ่
ใหญ่อยู่นี่
ยังบ่ซ้ำกินนี่
ซ้ำกินนี่บ่
บ่ กินนี่ใหญ่กว่า หน่วยยาวอันนี้ละแซ่บ
บ่ดกเนาะ บ่หลาย
บ่
ขุมหนึ่งได้มีดำหน่วย คนน่ะ มีดำหน่วยน่ะ คือขุมหลุม ขุมนี่ก็มีหน่วยหนึ่งน่ะ
มีเท่าหน่วยเดียวนี่ติ
เออ
โคตรเมื่อยซื่อเนาะ
แต่หากหน่วยบ่ใหญ่เลย เป็นนำสายพันธุ์บ่ หรือว่าอัน
คั่วบ่ได้ติ
เออ ลาวคั่วบ่เป็น
นะ
หมูละหน่อยเท่าไรไก่ให้เจ้ากิน
ผู้เจ้าลาวบ่อยู่ไกล ลาวถอนหมูกินเบิดละ
โจรลักหมากโม โจรลักหมากโมกินเบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง
นี่บ่จักหมากโมลาวจังมีขุมละหน่วย
เอากินว่า เอากิน
ครึ้มอึมตึม ผู้คำสบายดีแน่ ผู้คำมาหลิ้นใช่มื้อนี้ มาหลิ้นนาไผ นาบิ๊ก เออ มีหยังอะ เออ หมากบี
หมากบี
ม่วนบ่มาหลิ้นนาบิ๊ก
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ นี่เป็ดน้อยเราก็ อ้าว ไก่น้อยเราสิลังลงกินหมากโมเลย เฮ้ย เบิ่งในไก่น้อยเราสิลังลงกินหมากโมเลย ในงัวคนก็หลายครับ ข้าวเรางามๆ เลยนาเนี่ย นาไฮ่ว่าไง ข้าวงาม แต่เดี๋ยวนี้มันบ่อยากงามปานใด น้ำท่วมมันเรื่อย ฮอดยามหมูดำนะ เราบ่ได้ดำ คันฝนตกแฮง น้ำท่วม โอ้ย นานี่เจ้าเกิดมามันเป็นไฮ่นาสิโลบ่ หรือเป็นป่าตะกี้ ฮะ เป็นไฮ่นาสิโล พูดเลยทุกคน ยาวยาวฮอดกอหน่อไม้พุ้น ฮะ
20 ไม้เถาะ หนึ่งไฮ่ สองไฮ่ สาม สี่ไฮ่
อัน 20 ไม้นะ หากแต่บ่ได้เป็นป่า เออ มันเป็นเดิ่นแล้ว แสดงว่าเจ้าหากะเกิดเนาะ เพิ่นซาวนานี่ก่อนแล้วเลยนะ เจ้าจะเกิดนะ
เหนือหนองสา
เหนือหนองสาทางนี้อีก แสดงว่าซุมโนนนะเนาะ ซุมโนนเนี่ยซาวไม้ ใช่ โอ้ อันนี้มันกกหมากตาลเนาะ กกหมากตาลที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดก้านฟอยนะ กาบมันเพิ่นเฮ็ดก้านฟอยนะ เห็นว่าเพิ่นถากเอา หม่องสีแดงๆ เด้ เพิ่นเอากาบมันไปทุบเฮ็ดก้านฟอย ก้อยฟาน อ้าว ตู้อยู่งานดองยังบ่ทันเลิกอยู่ ตึมๆ อยู่ มื้อเช้านี่แม่สมหวังกับพ่อสมหวังก็ได้ไปงานดอง แต่บ่ได้ถ่ายให้ FC เบิ่ง เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง เปิดเพลงอัน บ่แม่นคนร้องหั้นนะ บ่แม่นคนเฮาร้องเอา เปิดจากแผ่นซีดีนะทุกคน เปิดจากอันโทรศัพท์นะ ย่านมันผิดลิขสิทธิ์ก็เลยบ่ได้ถ่าย คันว่าถ่ายก็สิได้มาใส่เสียงพิณเอานะ ย่าน FC บ่ม่วน ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ หมากงิ้วแล้วกันน่ะ ตะเสาะแตะแซะ ผักบัวแล้วก็มีนะ นี่หมากถั่วละ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นดอก ถ่ายให้ FC เบิ่งก่อน ภาพบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา ก็สิประมาณนี้ <coughs> แม่สมหวังก็อยู่เฮือนหลาย ส่วนหลายแม่สมหวังสิมักมาหลิ้นอยู่นาใต้เนาะ แม่งัวคนก็ ต้องได้เฮ็ดฮั้วยันงัวเข้า โอเคเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังได้พา FC มาชมสวนหมากโมเนาะทุกคน โดยก็อย่าพาเปิดพาเบื่อกันเด้อเนาะทุกคน มาถ่ายภาพบรรยากาศธรรมชาติให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนำกัน โดยถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อเนาะทุกคนเนาะ โดยก็โอเค บ่เว้าหลายยายห่าง เว้ามานี่ก็โดนเติบแล้วเนาะ ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เนาะ แม่สมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดี บ๊ายบาย